เจ้าแป๊บสวัสดีครับ เพื่อนๆยามเย็น เอฟ ซี ที่น่ารักครับ วันนี้ครับคุณบีนะ มาช่วยรีวิวอยู่กับน้องนิวด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่กับคุณบีด้วย
ค่ะ
สถานที่ตั้งที่ไหนครับคุณบี
ค่ะ เราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีค่ะ ตรงเสาทางด่วนที่ สองร้อยหกสิบ พระรามสองไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองค่ะ
วันนี้เรามีอะไรมาฝาก เอฟ ซี ครับคุณบีฮะ
โอ้คันนี้นะคะ นางฟ้าเข้าบ้านอีกแล้ว มิวเซเว่นปี สองพันแปด เกียร์ออโต้เลยค่ะ
สวยๆนะ
สนุกสวยๆเลยค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงอีกแล้วนะคะคันนี้
เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ
ใช่
อีกสักครั้งนึงนะครับอย่างที่คุณบีบอกนะครับวันนี้เรามีเป็น มิว เซเว่นนะเพื่อนๆนะนี่ครับผมสวยๆเลยนะ สามจุดศูนย์ นะครับไฮเทคนะครับแล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยรถสวยมากๆนะเพื่อนๆนะครับคันนี้มีแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับล้อแม็กแล้วก็ยางใหม่ด้วยนะคือรถคันนี้คือพร้อมใช้อย่างมากๆเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากเลยครับดูซะก่อนเพื่อนๆนี่ฮะดูนะฮะชลบุรีนะครับนี่ฮะออกจากนี่ฮะศูนย์อีซูซุนะชลบุรีเลยสติกเกอร์ยังเดิมเลยเพื่อนๆเอ๋ยพี่น้องแล้วกันคันนี้บอกเลยขับไม่มีขาดทุนคุณบี
ทำไมคะ
นี่ฮะขับแล้วกำไรล้วนๆกรอกำไรสามสามเป็นหกหกสี่เป็นสิบโอ้โหยังไงก็เหลือชลบุรีครับผมคิดบวกได้บวกฮะนี่ครับผม <laughs> ถือว่าสวยนะไหนๆก็ผ่านทางท้ายแล้วน้องนิวครับพี่ขอดูท้ายนิดนึงเลยแล้วกันจะมืดอีกแล้วฮะ
นิดเดียวพอแล้วพี่
นี่เดี๋ยวพอฮะแป๊บแป๊บแป๊บไม่เอาที่จะตลกสิฮะเย็นแล้วด้วย เอฟ ซี ก็ไม่อยากดูอะไรมืดๆนะโดนบ่นประจำเลยพี่อะท้ายถือว่าสวยนะนี่ฮะแล้วก็นี่ฮะเบาะสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็กาบข้างเนี่ยก็ยังเดิมหมดเลยนะครับสวยนะจริงๆเดี๋ยวดูฉากนี้อีกทีหนึ่งนะครับฉากที่ละลายใจพวกเราทุกคนนี่ฮะสวยมากครับเพื่อนๆไม่ถึงสามแสนบอกเลย Isuzu มิว เซเว่น ปี สองพันแปด ออโต้ลืมบอกไปคันนี้เป็นเครื่อง วี จี เอส แล้วด้วยนะครับผมไม่ได้เชนนะครับเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วด้วยนะบอกเลยสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวขอดูภายในนิดนึงครับ
เชิญค่ะ
นะครับผมแผงประตูสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะอ่ะน้องนิวไม่อยู่สตาร์ทเลยแล้วกันรถติดชึ่งเพื่อนๆเอ๋ยสวิตช์กระจกนะครับปรับข้างไฟฟ้าด้วยเบาะหนังสวยสะอาดกันเลยทีเดียวเฉียวนี่ฮะ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะเนี่ยสวยฮะเพื่อนๆเนี่ยครับเรือนไม้ไม้เท่าไหร่ฮะแสนไปปลายเลยเพื่อนๆนะอุ้ยแอร์เย็นอ่ะนี่แอร์นะพัดลมฮาตาริครับเนี่ยโอ้โหอะไรเย็นในขนาดนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อมาอีกฝั่งหนึ่งมีแหลกหลังคาด้วยน้องนิวเดี๋ยวขอขึ้นบันไดนิดนึงเนี่ยครับสวัสดีครับอ้าวนึกว่าใครเอาดีๆคุณวีเดี๋ยวก็หล่นหรอกเลยนี่ฮะแหลกหลังคาแล้วเพื่อนๆนะใส่ของได้ชิ้นนี้ที่ซื้อเพิ่มนี่ก็ต้องมีหกเจ็ดพันนะทำไปเล่นไปนะแล้วก็แผงประตูสวยสะอาดนะนะครับลายไม้ด้วยนะครับผม เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag ด้วยหน้าจอเป็น Android นะครับสวยๆเกียร์ออโต้เพื่อนๆนะครับฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฮะ
ขับสบายเลยค่ะ นี่พลาสติกยังไม่ยอมเอาออก
เออจริงด้วยเพิ่งเห็นอะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ นี่มีอะไรฮะรูปหลวงพ่อ นะครับ
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับไฟไฟส่องแผนที่ก็ยังเดิมๆนะนี่ติดเครื่องฟอกมาเนี่ยหรือว่าเป็นจอนะครับรถมาใหม่สดๆจากโชว์รูมเลยเพื่อนๆนะนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ทราบอีกทีแล้วกันเนาะ สองแถวว่าไงฮะ แผงประตูสวยสะอาดทุกบานนะฮะ เบาะสีไขควงนี่สวยจริงๆนะ
ครีมค่ะ
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
<laughs> ฟังบ่อยแล้ว
แอบดูอยู่ แล้วก็พนักแขนนี่ฮะ ใช้งานได้เฮ้ยบอกว่าเบาะหลังเนี่ยพับได้เหมือน ซี อาร์ วี เลยใช่ไหมน้องนิวเดี๋ยวน้องนิวพับให้พี่ดูนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูไปท้ายกันก่อนเมื่อกี้ท้ายเราไปดูแล้วนะครับน้องนิวพับให้พี่ดูนิดนึงแถวสองกับแถวสามเนี่ยพับได้เหมือนกันไหม แถวสามพับยังไงฮะ กดด้านนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นทั้งตัวเลยจริงๆก็ต้องพับบนก่อนถูกไหมอ๋อดึงด้านนี้นะฮะแล้วก็พับลง แล้วก็ยกขึ้น
แล้วก็เกี่ยว
อ๋อเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้นะน้องนิวฮะ เพิ่มพื้นที่ นะครับในการเก็บสัมภาระได้อย่างมากมายกันเลยแล้วบอกคู่หน้าพับยังไงฮะเดี๋ยวขอพี่ดูนิดนึงน้องนิว
ตัวนี้ก็พับพับเหมือนเบาะหน้าเลยพี่
อ่ะขอดูหน่อยครับ อ๋อกดยกขึ้นออกสไลด์ธรรมดา
ไว้สำหรับเดิน
คือตัวนี้ก็คือไม่สามารถยกพับได้เหมือน ซี อาร์วี
ใช่
ถูกไหมแต่แค่นี้ก็กว้างแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
อ่ะโอเคไปห้องเครื่องกันดีกว่า สวยนะเพื่อนๆผมบอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาด ภาษีสองห้าหกแปดเพื่อนๆเอ๋ย มีจมูกแล้วด้วยมาดูห้องเครื่องกันเสียงฝากระโปรงยังใสอยู่เลย ป๋องป๋อง เครื่องเป็น วี จี เอส ด้วยนะเพื่อนนะเป็นเครื่องตัวใหม่นะ คานหน้าบอกเลยว่าเดิมสุดๆแผ่นเพจนะครับเดิมป๋องเลยนะเพื่อนๆนะ รถสวยจริงนะครับดูดึงน็อตเลยฮะ เดิมอย่างมากๆเลยเพื่อนๆนะ เอ บี เอส อยู่ไหน อ๋อ เอ บี เอส อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็หม้อลมเบรกก็ยังเดิมๆอยู่นะครับฝาเครื่อง ก็ยังสวยอยู่เลยเพื่อนๆนะเดี๋ยวขอดูฟันนิดนึงฟันอยู่ไหนอะ
ตอนอยู่นี่ครับ
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ คนละฟันฮะ อ่ะขอไฟนิดนึงคุณบีโอ้โหอุตส่าห์ส่องไฟมาให้ รถเราไม่มีฟันเลยทีเดียวเชียว แม่ ยังแหลม คันนี้เท่าไหร่ดีคุณบีบอกราคาก่อนเลยไหม
ใช่
ปิดไฟก่อนดีกว่า สดจัดเหลือเกิน คันนี้เท่าไหร่ดีครับ
คันนี้นะคะเอาไปในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยค่ะ
ตุ้ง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 ออกรถได้ด้วย หนึ่งพันบาทจัดไฟแนนซ์สบายเลย
ใช่ ไฟแนนซ์ได้เลยด้วย
มากกว่าปี สองพันแปด ขึ้นไปเราจัดไฟแนนซ์ได้หมดครับคันนี้สวยๆเลยนะเอาเที่ยวปีใหม่กันนะคุณบีเนาะ
ถูกต้อง
อ่ะสักรอบนึงดีกว่าสักรอบนึงดีกว่า มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Isuzu Mu เซเว่น ปี สองพันแปด Auto วี จี เอส นะเพื่อนๆนะ หืมสวยมาก บอกเลยว่าแหลมแหววสุดๆมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆนะครับ จากเล่มทะเบียนเลย มาแล้วจ๋ามาแล้วจ๋า คุณบีดู นี่สวยทะลุโทรศัพท์มาเลยนะ
สายแคมปิ้งนี่ห้ามพลาด
สองแสนกว่าบาทเพื่อนๆเอ๋ยนะครับ ราคารถก็ส่วนหนึ่งนะคุณบีนะครับ สภาพรถก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะนะครับ กว่าจะหารถสภาพดีๆให้ เอฟ ซี ได้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะ
คัด
บางทีกว่าจะซื้อได้กว่าจะตบตีแย่งชิงกันนะบางทีเอ่อรถบ้านๆบางทีก็ไม่เรียบร้อยมันก็มีเหมือนกันนะครับ
คัดสรรมา
แต่เราคัดมาให้
ถูกต้อง
คันนี้สักครั้งเท่าไหร่นะคุณบีนะ
คันนี้นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยค่ะ
โอ้โห ออกรถ
ออกรถ หนึ่งพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย
ผ่อนสบายๆเนอะ
ถูกต้องค่ะประมาณห้าพัน
สี่พันห้าพันบาท
กว่าบาท
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่อย่างไรนะครับ มีอะไรฝ่าย
ค่ะ
เอฟ ซี ไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ ที่เพจร้านของเรานะคะ พี พี Auto Car เลขสอง แล้วก็ช่อง YouTube ได้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ